สวัสดีค่ะ ก็ หนูไข่คีครับเกิลค่ะ
Powerpuff Girl เป็นคลิปหนีบกระดาษนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วตัวนี้ตัวนี้เลย
ได้ค่ะอาแกะดูค่ะนะแล้วได้สีอะไรคะ
ได้แกะไปแล้ว นี่ไงได้ที่
ไหนโชว์ซิโชว์เพื่อน
นี่ไง
อาแกะอีกรอบหนึ่ง มาแกะออก อันนี้มาให้แม่แกะให้
หนูแกะคนเดียว
แกะได้ไหม
ได้ค่ะเลยแม่
แม่แกะให้
ได้ค่ะเลยแม่
เอาใช้ฟันนะ
ได้ค่ะได้
มาแม่ช่วยเถอะเดี๋ยวฟันหัก
ไม่แกะยังไงอ่ะมันยากมากแม่แม่มันมีอะไรบ้าง มามาเอามาดิ
แบบนี้นะเราจะเป็นคลิปหนีบกระดาษนะคะ อันนี้แบบนี้ เป็นคลิปหนีบกระดาษ
เฮ้ยแม่ขนมเหมือนกันเลยอ่ะ
อ๋อได้ขนมเหมือนกันเลย
เอามาดิขนมเหมือนกันอ่ะ
ข้างหน้านี้ตรงนี้สามารถลอกออกได้นะคะ เนี่ย ตรงนี้ เดี๋ยวแม่รอก่อนแป๊บนึง แม่ลองสติกเกอร์ข้างหน้าก่อน สีมันก็จะชัดขึ้นนะคะ แบบนี้ สวยมาก
เอาสีแบบนี้ค่ะ
เออ สวยมาก
เฮ้ยแม่ ไปคือตัวนี้มาด้วยด้วย
ได้เพื่อนมันกับตัวมันเหรอ
ตัวนี้ดีกว่ามันละล่าสุด
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>